มาซะรับสายฟ้าต้องวิเคราะห์การเล่นกิเลนเพื่อรีดฟอร์มเก่งออกมา มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทัพปราสาทสายฟ้า รับทีมต้องวิเคราะห์การเล่นของกิเลนผยองให้ดี เพื่อที่จะลุ้นเก็บชัย และให้ลูกทีมได้ลงเล่นในฟอร์มที่ดีที่สุด ความเคลื่อนไหวก่อนเกมในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่มีคิวเต็มทำศึกบิ๊กแมตช์ดวลกับ Muangthong ยูไนเต็ด ล่าสุดทางมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือปราสาทสายฟ้า ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมของทีม หลังจากที่มีโปรแกรมลงเล่นอย่างต่อเนื่อง มั่นใจทีมเอาอยู่ และจะลุ้นเก็บชัยให้ได้ ได้เขาได้กล่าวว่า หลังจากที่เราชนะในช้าง เอฟ เอ คัพมา มันก็ทำให้บรรยากาศในทีมของเราก็ดีขึ้น และด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ หลังจากที่เราต้องลงสนามอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเตะและสตาฟเองก็มั่นใจ ว่าเราจะสามารถฟื้นฟูให้ฟิตสมบูรณ์ พร้อมสำหรับเกมต่อไป สำหรับเกมกลางสัปดาห์ เราไม่ได้ใช้งานฮาริส วูดคิช แต่เขาก็พร้อมสำหรับเกมนี้ เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆ ในทีมที่พร้อมอย่างมาก สำหรับการลงสนามในเกมต่อไป ทีมของเราไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่การลงสนามอย่างต่อเนื่องเรามีการปรับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายเป็นอย่างดี
จาก เพราะเรา
สำหรับบุรีรัมย์และการเจอกับ Muangthong ไม่ว่าจะเป็นเกมบอลลีกหรือบอลถ้วยไม่ได้มีความแตกต่างกัน
มัน
เพราะเราเองก็ต้องวิเคราะห์พวกเขาให้ละเอียดเพื่อให้นักเตะลงสนามไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่สำคัญ ที่ผ่านมาก็ขอบคุณแฟนบอลสำหรับการตามให้กำลังใจ ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน ผมเชื่อว่าเราจะไปได้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ก็ฝากแฟนบอลมาชมและเชียร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบเก้า ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือน Muangthong ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ณ สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกา